วันนี้มาทำอะไรน้องซี มาตัดหญ้าไปให้แพะ นี่หญ้าอะไรเนี่ย ต้นถั่วฮามาต้า ใช่ไหม ยังกดลงดิ กดลงแน่นๆกดลงอย่านั่งอย่างนั้น ใช้มือ <laughs> ใช้มือไม่เอามันจะคัน เร็วเร็วขึ้น นี่ครับมาตัดผิวต้นถั่วนะครับ นี่ ใช่หมดเลยนะครับ ใช่หมดเลยใช่หมดเลยต้นถั่ว พาเด็กๆมา ทดลองงาน ซีทำดีๆมันจะคันลูก ไม่เต็มยังได้อยู่
这次我真的睡着了。
ทำไมหนูไม่ใส่หมวกแล้ว มันจะได้เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่มัน เดี๋ยวคายมันจะเข้าหัว เออ เหนื่อยไหม ซีเหนื่อยไหม ฮะ เหนื่อยไหม เหนื่อย เหนื่อยแล้วเหรอ ได้นิดเดียวเองนะดีเนาะ ดู นี่ต้นถั่วนี่ตัดไปแล้ว ต้นถั่วตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ พาเดินให้ดู นี่นะครับ เป็นอย่างนี้เลย นี่แหละแปลงหญ้าแปลงต้นถั่ว มีเพียบเลยนะครับ ก่อนนี่เลี้ยงวัวครับแล้วหว่านไว้นะครับพื้นที่ทั้งนี้ใช่หมดเลย ก็จะมีหญ้าแซมบ้างแล้วก็ บางจุดก็จะเป็นต้นถั่วหมดเลย สวยๆนี่พา ลูกๆมา หาประสบการณ์ สนุกไหมซี ซีสนุกไหม ขี่รถอะไรมา ขี่รถอะไรนะ ขี่รถอีแตน รถอีแตนเป็นยังไง ใช่ไหม นี่เหรอ นี่เขารถ รถคุณโกงเขาเรียกอะ รถอีแตน เราไปนั่งรอพ่อไป อ่ะบ๊ายบายก่อนครับ เอามามามาบอกติดตามก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนเลย
ไลค์กดแชร์ ด้วยนะคะบ๊ายบาย
这次我真的睡着了。
บ๊ายบายอ่ะพี่ดี
ฝากกดฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบาย